เราคิดแล้วเราดูแล้ว
ฮะ
ว่าท่านต้องช่วยเราได้ท่านใช่ไหม
ฮะ
ท่านอยู่เมืองนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ไม่ได้อยู่เมืองอยู่ข้างเมือง
อยู่ข้างเมืองเหรอ
แม่สวยจริงงามจริง
ได้ยินข่าววันนี้มีระนาดไอ้มีลิเกอะไรมาโชว์นะ
โอ้วันนี้ลิเกสนุกมากเลยเดี๋ยวดูเลยไหม
อยากดู
ใครออกก่อน
โอ้โหออกมาก็ต้องมีพวกพระเอกออกมีโกงมีสารพัดชนิดเลย
โอ้โหพระเอกออก
พระเอกออกใช่ไหม
ไอ้พระเอกมาจากไหน
มาจากสารคาม
สารคาม
อ๋อนั่น เฮ้ยหมอลำแล้วนี่วะเนี่ย
ไม่เขาไปเล่นสารคามแล้วเพิ่งเดินทางกลับมา
อ๋ออยากดูเลย
อ้าวอันดับแรกพบกับพระเอกในท้องเรื่องใช่ไหมครับ
จะกระดุกจะกระดิกอยู่อย่างนั้น
โอ้โหรุ่นนี้ยังร้องจุกกระดิกน่าจะร้องป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บาน
เนี่ยไอ้เขานะโมเมไอ้อย่างนี้มันโมบายแล้ว
โอ้โหงอกขึ้นมาอีกแล้วเว้ย
อะไร
นักร้องบางกะปิตอนกะทียังงอกมาอีก ก็จน มานั่งรวย
แล้วโอ้โหแล้วใส่เดี๋ยวแล้วพี่ใส่เส้นขนาดนั้นไม่กลัวโดนเขากระชากมั้งเหรอ
มีแต่กระชากเขา
เหรอ
ได้มาจากเฮเลียงวะถ้าได้มาจากเฮเลียงรีบเอาคืนนะทองปลอมทั้งนั้นแหละนะ
อย่างนั้นเหรอ
ไปแจกนักมวยไอ้แซมสันบอกโอ้ยขั้นข้อวะสันนะ
ไม่รู้สงสัย
อันตรายพี่อย่าไปใส่มากเมื่อกี้ผมมาผมยังเห็นมาเลยใส่สร้อยเส้นใหญ่กว่าพี่อีก
เป็นยังไง
เขานั่งแท็กซี่มาพวกเปิดประตูมาจากไหนไม่รู้กระชากขาดไปกับมือเลย
โอ้สร้อยขาดไปเลย
สร้อยเส้นใหญ่กว่าพี่อีก
อย่างนั้นนะ
ก็คิดดูเด็กคนเราบางคนบอกเอ๊ะทำไมเส้นใหญ่มันทำไมถึงขาด
ใช่
ทำไมจะไม่ขาดใช่ไหมเวลาโดนกระชากนี่เราตกใจไหม
ตกใจ
อย่างดึงมันก็มันจะเอาไปเราก็จะเอาคืนแรงกระชากเนี่ยขาด นะระวังนะผมเคยเจอมาแล้วใส่50 ตังค์โดนดึงแต่ไม่ขาดด้วย
โอ้โหเส้นเล็กทำไมไม่ขาด
จะขาดได้ไงมันดึงฉันก็วิ่งตามมันดึงเดี๋ยวฉันก็วิ่ง2 กิโลมันไปนั่ง
แต่ของกูก็ต้องเหนียวกันเต็มที่ถึงจะไป
โอ้ย
แต่เส้นใหญ่ไม่ค่อยขาดนะ
ไม่ขาด
เพราะกูไปส่งดอกมันไม่ขาด
มันจำนำแล้วมาแหมเวลาเข้าไปต้องร้องเพลงสอนรามด้วยป่ะ มาจุ๊บทีหนึ่ง
ใช่ใช่
อ๋อนี่เราเป็นมอญ
เราเป็นพม่า
เดี๋ยวมึงยังไม่ได้ร้องกันเลยนะเนี่ย
บอกให้รู้ไหม
ลิเกร้องก่อนสิครับ
ร้องแบบมอญอะอะไรที่แบบอะไร
อ๋อเพชรโพธิ์ทองเดินนำหน้า
เราก็ต้องเดินด้วยเราก็ต้องเดินด้วยสมมติเดินเข้ามาเลยนะนะเริ่มเรื่องเลยไง
อ๋อเพชรโพธิ์ทองเดินนำหน้า
ส่วนฉันสอนรามเดินตามตุ๊ดอย่างเงี้ย แม่
เป็นกรเป็นกรครับ
แบบมันประจุบกันไอ้ตีดีแล้ว
แล้วดอนธีรธาดามานั่งดู
นี่ไอ้เหลือมึงนั่งถ้าเกิดมึงไปอยู่บนเสาไฟเหมือนตัวนางอายที่โดนไฟช็อตเลยนะมึงเนี่ย
มาก่อนมาอยู่กับฉันฉันตั้งชื่อไอ้มูดแจ็คแม็ก
เอา
เพราะว่าอาจารย์คนชื่อมูดนี่มันจะดี
เอาลอง
เพชรโพธิ์ทองเดินนำหน้า
สวนฉันตามมาเดินตามตุ๊ด
หันไปแล้วก็หันมาหันซ้ายหันขวา
มองเห็นตุ๊ด
เดินนำหน้ามั่งดีกว่าฉันตามหลังมั่ง
เรามานี่แล้วเรามาที่ไหน
ฉันจะบอกแกให้วินลา แอร์เย็นที่สุด
เย็นที่สุด แม่คนนั้นละใส่เสื้อสีขาว
แม่คนนั้นคอยาวแล้วเป็นคออูด
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีเหลือง
แม่คนนั้นชักเครื่องและทำนาบูด
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีดำ
แม่คนนั้นนางคลำลึงคลำลุด
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีแดง
แม่คนนั้นปากแหว่งก็ยังแถมทาลุด
โอ้โหนี่ขอโทษ ปากแหว่งจะไปทารุดยังไง นี่ปากแหว่งผมเคยเห็นมาแล้ว ทา6 โมงเช้าไปเสร็จเอา6 โมงเย็นนู่น
มันเป็นยังไงวะ
ก็ปากแหว่งข้างขวาเวลาเขาทาเขาก็ทาอย่างนี้พอทาพอมาถึงตรงนี้เขาลื่นแพลดเอาเช็ดอีกแล้วเอาหมุนมาพอมาลื่นแพลดเช็ดอีกแล้ว
เขาเรียกปากเว้นวรรค
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีแดง
แม่คนนั้นปากแหว่งก็ยังทาลุด
เอาแม่คนนี้ใส่เสื้อสีเขียว
แม่คนนั้นนางโอ้
ไม่เป็นไรหรอกพูด
นะ
คุณครับลิเกคุณอีกนานไหมครับผมจะได้พาพี่ผมไปนอนครับ
ไม่นานนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าเรื่องเดี๋ยวเข้าเรื่อง
เดี๋ยวหาแล้ว
นี่แล้วสองคนเข้าได้ยังไงดูแขกกับลาวนี่เข้ากันได้ด้วยนะ
ทางนี้หลับแล้ว
เขาก็ต้องเล่นกันมั่งคุยกับแกมั่ง
ครับครับ
อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวสิ
ครับครับ
เวลาเขาเล่นขำไม่ขำก็พยายามยิ้ม
เอาต้องขำด้วยใช่ไหม
แล้วห้ามถอนขนจมูกนะถอนแล้วโดน
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีเขียว
ผมดูนี่ต้องขำด้วยใช่ไหม
ต้องขำ
ต้องขำด้วย
ต้องขำด้วยดู ละครเขาต้องขำ
ไม่ขำโดน
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีเขียว
แม่คนนั้นเดินเลี้ยวมองไม่เห็นตูด
ฮ่า
เฮ้ย เกินเหตุ
ยังไม่ได้ทันถึงช่วงขำ เดี๋ยวถึงช่วงขำผมสะกิด
อะไรแค่นี้มองหน้าด้วย อ๋อหัวล้าน นึกว่าหน้า
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีช้ำเลือดช้ำน้อง
แม่คนโอ้ ใส่สีอะไรให้เป็นสักสีเถอะ
นี่นั่งพูดดีกว่าเอาแบบให้น้าเขาขำอ่ะ
เอาละในฐานะที่เราเป็นมอญ
เราเป็นพม่า
มอญยังชันนี่มอญคือคลื่นนะไม่ใช่มอญ
อ๋อ
มอน มันงอนขนาดนั้นเลยเหรอ
มอญไม่สบาย
คือมันไม่สบายไม่คึกคืน
อ๋อไอ้มอนเนี่ยนะ
มึงไม่ต้องย้ำมา
มอน
แล้วผูดไปผูดมา
ทำไม
ชักง่วง
ง่วงเลย
กินหวานหวานแล้วง่วงนอน
อย่างนั้นเออ
<laughs> คนมอญแกเป็นพม่าก็
ฉันเป็นพม่า
องซันซูจี
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมึงเป็นเขมรแดงดีกว่า
ไม่เอาไอ้โอ้ยผลพดตายแล้ว
เอามันเป็นพม่า
ตายแล้วนี่โอ้นี่ก็ชื่อเพชรนี่ก็ชื่อเพชร นี่พี่เพชร ดาราฉายและนี่เพชรอะไร
เพชรโพทอง
เพชรโพทอง
ไดมอนด์โบโกน
เคยอยู่ด้วยกันนะเคยอยู่ด้วยกันพี่เด๋อเขาไล่ออกไปทีหนึ่ง
อ๋อ
นี่ได้ข่าวว่าไปขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่ง นี่อยู่รังสิตนี่หมู่บ้านอะไรนะ
ลาดหลุมแก้วอุบลชาติ
โอ้โหใครผ่านไปแถวนั้นแวะไปเลยนะฮะ
เป็นไง
ร้านเขานี่โอ้โหขายนี่วันๆนี่มือไม้ไม่ได้หยุดเลย
โอ้ยขายดี
ปัดแมงวันฮะ
แมงวันเยอะอย่างนั้นขี่ไข่ขางไม่เต็มเลยเหรอ
อะไรวะ
แปลว่าไงนะ
ขี่ไข่ขางขี่ไข่ขางนะครับขี่ไข่ขางภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรนะขี้แมลงวันอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ
ขี้แมงวันนะสิ
ขี้แมงวัน ภาษาอาร์เจนตินาตอนใต้เขาเรียกขี่ไข่ขาง
ฮะ
ขี่ไข่ขาง
ขี่ไข่เก๋ แล้วกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ก็แกไม่รู้ข้าจะรู้ไง
แมลงวันแล้วที่บินนี่ก็แมลงคืนนะเด็ก
ขายดีขายดี อาหารตามสั่งจะมีไข่เจียวอย่างเดียว
ก็ใช่เมียไม่อยู่ผัวทำเป็นแต่ไข่เจียว
ใช่
เมื่อกี้พูดถึงนอนนี่เราก็เอางี้ว่าเราพักผ่อนดีกว่าเพราะพรุ่งนี้จะต้องออกไปหางานทำกันอีก
หิวแล้วกินง่วงแล้วนอน ร้อนก็อาบน้ำ
ใช่
อะไรออกมาหน่อยมันง่วงแล้ว
หลับออกมาหลับกันมานอนไง ยังเดี๋ยวยังมีตัวอื่นออกอีก
ยังมีเหรอ
ตาโผตาโผ ตัวต่อไปตัวอะไรออก
เขากำลังหลับเดี๋ยวจะมีคนมาเข้าฝัน
อ๋อจะมีคนมาเข้าฝัน เดี๋ยวจะมีคนมาเข้าฝันตอนนี้เขากำลังหลับระหว่างพม่ากับมอญกำลังนอนหลับ
อ๋อ
พอในลักษณะที่พม่ากับมอญกำลังนอนหลับนั้น มีนาง อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อีแววอีแววนะมันหมอลำแล้วมันหมอลำอีมันหมอลำ
ลิเก
ลำลิเก จังว่าไผกันลาละสิคันนาสาลาเป็นคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้นี่บ่อยากเป่าอยากเป่าเอ้ยอยากเป่าอยากเป่าให้เธอเศร้าแม่นมนมองไม่อยากสำรองเพราะกลองอด
โอ้ยกูมัน
นี่
เป็นไรเราเป็นไรเนี่ย
เป็นแขก
เขาเล่นลิเกกันไม่ต้อง โธ่เดี๋ยวมึงคอยจัดการเลยดิ
ครับครับ พี่ ลิเกคณะเนี่ยเล่นดูไม่ดูเป็นตายเท่ากัน
เอาอย่างนั้นนะครับ
ไม่ดูมันก็ตบ
จ้ะ
อีแววมึงเป็นตัวอะไรเนี่ย
นาง
ครับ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  <coughs> ครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยว
นี่โคมคามพวกมึงไม่ตื่นกันมั่งเลยเหรอครับ
ตั้งใจดู
เตือนนะง่วงมากเมื่อคืนไปหาหนูนามา
เป็นนางเอก
ฮะ
นางเอก
เป็นนางเอก เอาลองร้องสักก่อนหนึ่ง
ร้องทำไมล่ะ ฮะเรามาถึงเมืองไหนเนี่ย ทำไมมันจะเงียบเชียบขนาดนี้
ไอ้แววไอ้ผมสีแดงๆเนี่ยมึงบ่งบอกให้รู้ว่าประจำมึง กำลังมาใช่ไหม
บ้าเหรอกำลังฮอต
กำลังฮอตฮอตโอ้ย
ฮะ นี่เรามาถึงเมืองไหนเนี่ย ทำไมมันวางเวงเหลือเกิน
มีแต่ผีอยู่เนี่ย
<laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะหลับเขาไม่รู้สึกตัวเลยนี่สองคนเนี่ย
เขาตายแล้วมั้ง
เอ๊ะเขาหลับยังไงเขาหลับไม่รู้สึกตัวเลยเนี่ย เอ๊ะพอไม่รู้สึกตัวทำไมสิวเขาออกบางเลย
เอ๊ะท่าน
อุตส่าห์ถนอมไว้
เราคิดแล้วเราดูแล้ว
ฮะ
ว่าท่านต้องช่วยเราได้ท่านใช่ไหม
ฮะ
ท่านอยู่เมืองนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ไม่ได้อยู่เมืองอยู่ข้างเมือง
อยู่ข้างเมืองเหรอ
แม่สวยจริงงามจริง
การอยากจะได้ความฮาและสนุกสนานท่านก็ต้องติดตามที่ช่อง Right Comedy นะ แล้วจะมาเจอกับพวกเรา เราจะมีแก๊กใหม่ๆสนุกสนุกให้พวกเราได้ชมกัน ถ้าหากว่าท่านชอบแล้วฝากนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะติดตามก็ไลค์ด้วยแชร์ด้วยนะลูกนะ